ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เพื่อนๆเดี๋ยววันนี้มี
กูลืมตัวไปเลยต้องอดข้าวนั่งสองวันนี้ซักไปเหนื่อย
มีถ่ายทอดสดด้วยนะคะ เราชมน้องแน็กกับน้องกามินนะคะ ไปมอบรางวัลที่เวทีมิสแกรนด์นะคะ
อ่ะ ผมชอบการแกะใหม่ทุกครั้งเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่าข้างในเป็นไงเพราะเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้แบบมาหลอกหรืออะไร ของข้างในเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเพื่อนๆคิดดูดิ
อืม
ชิ้นมันใหญ่
ใหญ่อร่อยกรอบคุ้มค่า
ใหญ่อร่อย
อื้อหือ
คุ้มค่า
อร่อย
สุดยอดพรุ่งนี้เราทำงานเนี่ยเหรอ
วันนี้หรือพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปถ่าย Seven Day ที่แบบ
อ๋อต้องให้ทอมมี่มาหานอนตามสังกะสีไปอ่ะ อืมตามสบายบอกมันใครไปคุยตามสบายเลย มันเอาทีเล็กมาด้วยไม่รู้
เพื่อนๆตะกร้าหนึ่งฮอตมากเลยนะคะ ตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็มันมีเอ่อตัวที่เป็นถุงใหญ่ด้วยนะคะ มีตัวอย่างไหมคะ
อ่าได้ได้โอเค
ถุงใหญ่
ปวดหัว
ถุงใหญ่ก็เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเหมือนกันค่ะข้าวตังมิกซ์ค่ะ
เมื่อวาน
เป็นเซต เป็นเซตข้าวตังมิกซ์
ตะโกนเยอะซ่าเยอะพายเรืออีก ดุกดิกดุกดิกอะเห็นการยืนบนเรือแบบเมื่อวานนะเพื่อนๆเวลายืนบนเรือแบบเมื่อวานอ่ะเพื่อนๆฟังผมไปด้วยก็คือว่ากดซื้อไปด้วยนะเพราะว่าคือผมจะบอกให้ว่า ผมไม่ไม่อยากมาขายแบบ โอ้สรรพคุณสรรพคุณอย่างเดียวคือผมจะบอกให้ว่า อร่อยแล้วก็กดได้แล้วก็ขอตามกำลังคนที่ที่ไหวอันเนี้ยข้อดีก็คือซื้อแล้วก็ไปแจกจ่ายได้ด้วยเพราะมันอร่อยจริงๆกินได้ทั้งครอบครัวนะครับผม
เดี๋ยวนะพี่ปูหารก่อนน้องแน็กหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าหารสี่ตกถุงละสี่สิบสี่บาท
เออผม
คือยังไงก็แบบถูกกว่าแบบตามห้างแน่นอน
ส่งทุกออเดอร์ไม่มีค่าส่ง
เน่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 ผมพูดใครอย่ามาห้ามผมพูดนะ
ส่งฟรีด้วย
ใครอย่ามาห้ามผมพูดนะสินค้าไหนที่ที่เราเคยรีวิวไปอะไรดีพิมพ์บอกดีนะอันไหนที่ที่ผิดการส่งหรืออะไรอ่ะ
อ่ามาบอก
มาเตือนผมได้ด้วยนะมาเตือนผมได้เมื่อไหร่ถ้าไหนที่พอมีกำลังนะเจ๊ปูเราพร้อมที่จะชดใช้ผมพูดตรงๆนะตรงนี้
เจ๊ปูขายบ้านขายรถค่ะ
ถ้าใครที่แบบว่า ถ้ามันเป็นระบบที่หักโดยที่แบบว่าอ่ะสมมุติว่าไม่ได้ไม่ได้ของแต่ก็คือไม่ได้หักเงินคุณไปโอเคแต่ถ้าเจ้าไหนแบบนิสัยไม่ดีมาหักเงินหรือว่าเอาอะไรมันมาชดใช้นะเว้ยแต่ผมขายบ้านขายรถผมจำคำผมไว้ผมแม่งเป็นคนนี้อยู่แล้ว
เจ๊ปูพร้อมจบค่ะ เจ๊ปูพร้อมจบค่ะ
เออไม่ได้ปูปูกับแน็กพร้อมจริงๆอะไรที่มันเป็นนะบอกบอกมาด้วยนะครับผมไม่อยากให้ปล่อยผ่านไปนะครับ
แน็กแน็กคนเดียวเปล่าอ่ะแน็กคนเดียวต้องปูด้วยเหรอแน็กกับปูด้วยเหรอ
เจ๊ปูพร้อมจบทุกออเดอร์ค่ะขายบ้านขายรถรอค่ะ
อืม เออแน็กคนเดียวก็ได้เอาดิ เอาพูดจริงว่าล่ะถ้าอะไรที่มันไม่ได้เราก็ต้องทำอย่างนี้
เพื่อนๆตะกร้าสามนะคะ ที่อยู่บนหน้าน้องแนกกับน้องกามินนะคะ ได้ทั้งหมดอ่ะ กี่ถุงเนี่ย โอ้โหสิบสิบสองหรือสิบสี่ถุงไม่รู้ว่า
เจ๊ แม่งอร่อยว่ะ
เยอะมาก
ไม่ไม่เซ็ตสิบสอง
อยู่กินไงวะเนี่ย
เออ เออเซ็ตสิบสองถุงแต่มันจะแถมอีกสามเป็น
สิบห้า
แล้วก็แถมอันเล็กอีก
ไม่ไม่
อันนี้แถมทุกออเดอร์ เออ
เพื่อน
แบบเหลือไม่ถึงห้าร้อยห้าสิบห้า
เพื่อน
แบบถูกมาก
ห้าร้อยยี่สิบบาท
เพื่อนคือผมอ่ะ
เออ
สองวันนี้ผมลดลงไปสิบกิโลอ่ะ จากซิกแพคไม่มีเป็นหมูอ่ะแล้วก็ลดโหดเลยอ่ะแต่วันนี้คือมีความสุขมาก เป็นรีวิวที่คือผมรอจริงๆไม่ต้องผมหรอกไอ้คนข้างๆผมอ่ะไม่พูดอะไรเลยสคงสคริปต์ไม่จำวันนี้ไม่เป็นไรนะครับผมแค่เขาได้ขายของสบายๆสลับกันไปบ้างอืม
나 계산할 거 없어요.
เพราะอะไรนะ
나 계산할 거.
วันนี้เกาตังมีชิโรชานเกาตังนามุยอง
까딱 나무형.
อืม
หาไม่เจอ
มันเยอะมาก
까딱 나무형 what?
อันนี้นะหมูหยอง
น้องแน็กวันนี้พี่ขอ
นาสาลายปมมุยอง
พี่ขอส่วนลด TikTok มาประมาณ สองพันห้าร้อย บ้านตอนนี้หมดแล้วคูปองหมดแล้ว
อ่ะทำไงอะอยากได้อีกอ่ะ
ก็เดี๋ยวขอให้อีก
มาลายสเบอรี่
ต้องกดหัวใจปะ
อ้าว
กดหัวใจเคาะหัวใจเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ปูขอ
อ้าว
TikTok ให้นะ
มีหลายรสอ่ะให้เขาพูดไป
นามุยองพริกเผา
เออชอบอันไหนกดอันนั้นนั่นแหละ อ่า
또, 또 있어요?
หึ
아니.
อืม เฮ้ย กูเห็นแวบๆไอ้ทอมมันโดดจากแผ่นโซล่าเซลล์กูเนี่ย บอกมาด้วยนะเว้ยแผ่นโซล่าเซลล์ อ่า เดี๋ยวแผ่นโซล่ากูแตกหมด
ซื้อวันนี้พงพริกทุกออดอ
อ่า
พริกเกาตังมินิมุยองครีมพริกเผามันกุ้ง
อืม
เข้าใจ
ไม่เข้าใจ <laughs> แต่ให้อภัยเพราะว่าคนเห็นหน้าคุณน่ารักเนี่ยเขาก็กดซื้อสบายๆกันแล้วรู้เปล่าเออมาเพื่อนๆผมขออีกผมขอแนะนำว่าใครไม่ต้องคิดอะไรเลย กดที่ตะกร้าเลยสมมติใครชอบรสชาติไหนนะก็แค่ดูแล้วก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับของข้างในเนี่ยเราเทให้ดูกันแบบจริงๆว่าดีอย่างไรและชิ้นเนี่ยไม่ได้เล็กๆนะหลายอันที่เราดูแล้วมันอ่ามันดูเล็กแต่เนี้ยมันคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนและชิ้นมันใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อร่อย อร่อยทุกรส
อร่อย
พริกเผาอร่อย
แล้วพี่เปิ้ลไปถามแล้วนะว่ามันมันกลัวจะส่งแล้วมันแตกเขาแบบมีกล่องส่งมีแบบ bubble ดีด้วยนะคะทุกออเดอร์
บับเบิ้ล
ถ้าเป็นผมเหรอมาแต่ผมก็ชอบผมได้กินชิ้นเล็กๆแบ่งๆ
แล้วถ้าคนที่แบบอยาก test ทุกรสชาติทำยังไงคะน้องแน็ก
เนี่ย
หลายๆแบบ
นี่เลย
mix mix อะค่ะ
กดที่ตะกร้ามีตะกร้าในตะกร้ามีบอกอยู่ว่าเป็นตะกร้าไหนนะที่มีแบบอย่างเงี้ย
ตะกร้า ตะกร้า
ตะกร้ารวมค่ะตะกร้าสี่
ตะกร้าสี่กับตะกร้าห้า
ตะกร้าสี่กับตะกร้าห้านะเป็นตะกร้ารวม
ตะกร้ารวมนะคะอันนี้จะได้เอ่อข้าวตัง
อร่อยครบจบในซองเดียว
อันนี้รวมข้าวตัง
อร่อยครบจบในซองเดียวเลย
อ่ะส่วนอันนั้นจะเป็นข้าวตังกับหมูแท่ง
อืม
แบบเพื่อนๆเลือกได้เลยค่ะ
อ้าวกล้องมันกลับด้านอยู่วะเนี่ย อ่ะยูอยากคุยอะไรเพื่อนๆไหม
น้องแน็กถุงละ ถุงละแค่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเอง
ถุงเนี้ยร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วก็ได้ส่วนลดอีกนะของ TikTok มีสิบแพ็คอยู่ใน
ไม่เข้าใจ เนี่ย
ใช่
เนี้ยใช่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เนี่ยร้อยร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ใช่
ยังไม่ได้ลดนะลดอีกหน่อยนึง
มันคุ้มยังไงเนี่ยผมถามหน่อยไม่แบบคนเจ้าของเนี่ย
มีสิบแพ็คเพื่อนๆ
แล้วก็ แล้วก็บางเพื่อนๆบางคนก็จะได้ลดไปมากกว่านี้อีกถ้าใครไปกดคูปองอะค่ะ
โหเอาเป็นว่าอ่ะเจ๊ขายของมาหน่อยผมขอคุยเรื่องส่วนตัวหน่อย
ไปขาย
เมื่อวานอ่ะ
One,
เมื่อวาน same อะไร
one,
เมื่อวาน
one,
same
same.
yesterday yesterday
One.
สนุกไหม
อืม
วี เรือพายเรือ
อืมอืมสนุก
พายเรือ
พายเรือ
อืม พายเรือสนุก
พายเรือ
เออสองคน
สองคน
หวานแหววเลย อืม
ไก่หายไปด้วยนะน้องแน็ก
ถ้าได้ยินเสียงกรอบกรับกรอบกรับกรอบกรับคือพี่ปูอะ
ไก่ที่บ้านหายไปด้วยอ่ะ
ไก่ที่บ้านผมหายนะครับ you know my chicken อ่ะหาย
กินไปด้วยนะคะ
ten day my chicken หายไป four หาไม่เจอ you eat ใช่ไหม
ยัง
ยัง ผมไม่ค่อยเชื่อคำนี้เลยบางทีมันไปสั่งไอ้ยุ้ยบอกว่าให้แบบว่าเอาไปทำต้มยำอะไรปะวะอืม นั่นไง
เนี่ย
ฉันคิดถึงไก่
Your chicken?
Yes.
When?
Eat เหรอ
Yeah.
When eat
Yeah.
โอ้ ไว้สักตัวเถอะ อืม You love chicken ไหม
Yeah.
อืม อ่า
เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวพี่ปูขอคูปองจาก
เต้นแบบคนป่วยเต้นแบบว่าคนแบบ ม
คุณ
ี
คุณก็จีบกันไปสิพี่จะขายอ่ะ
เอาผมก็ไม่สนอยู่แล้วอ่ะผมก็จีบอยู่ของผมอ่ะ
เดี๋ยวพี่ปูขอคูปองจาก TikTok ให้นะคะ ราคาจากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจะเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะเพื่อนๆรอแป๊บนึงนะ กำลังขอให้ทุกคนจะได้ได้ราคาแบบซื้อของดีในราคาที่แบบน่ารักมากๆเลย คือเขากำลังทำ music อะไรอยู่เนี่ย
พระเอกนางเอก music เอ็ม วี
เพลง เศร้าไปหมด
ผมจะเล่าเรื่องเมื่อวานให้ฟังนะครับ ผมนี่โคตรอายเลยนะครับ ตอนที่ว่าผมกำลังประชุมกับผู้ใหญ่ที่เป็นฝรั่ง ผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับ ที่เข้ามาประชุมเรื่องที่ดินอันใหญ่หลวงของผมนะครับผมแล้วก็การวางฐานรากที่ดีที่ลึกกันนะ การวางแบบว่าเข็มต่างๆ เมื่อวานผมได้ได้เป็นการวิทยากรให้ความรู้เพื่อนๆผู้ใหญ่ ที่เขาอายุเยอะผมเยอะๆเขาก็จะขี่รถแปลกๆมากันมาว่ามาให้ผมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการวางฐานรากของเสาเสาเข็มบ้าน ว่าระยะนี้ควรใช้ยังไงในยุคนี้แล้วมีเข็มนวัตกรรมใหม่อะไรเข้ามาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นโซนเข็มเหล็กหรือว่า micropile ผมก็พยายามแนะนำให้พวกเขาได้เข้าใจกันอยู่แบบจริงจังที่กับฝรั่งที่มาคุยกับผมเมื่อวานอะไรเงี้ย คนนี้นะครับเขาก็เปิดประตูออกมาชาลี I miss you ฝรั่งกูนี่คือแต่ละคน ผู้ใหญ่แบบสี่ห้าหกสิบที่เขาไม่ไม่รู้เรื่องเข็มหรือว่าเรื่องการเจาะลึกของประเทศไทยในโซนแต่ละโซนเนี่ยว่ามันลงลึกเท่าไหร่นะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเข็มเจาะเข็มเข็มเจาะเข็มปั้นจันเข็มอะไรเงี้ยหรือว่าแบบมันมีเข็มหลายแบบนะพี่ปูจนตอนหลังมันมีเข็ม micropile ที่หลายคนก็อาจจะไปใช้ในการผิดทางแล้วมันก็ต้องเอามาต่อต่อแล้วสุดท้ายมันมันก็มีการทรุดกันอะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าถ้าที่คุณมันได้แล้วมันอะไรผมก็ให้ใช้หน้าเข็มเจาะใหญ่ๆ หรือว่านวัตกรรมใหม่ก็คือแบบรวดเร็วไม่เลอะเข็มเหล็กที่แบบมัน ลงไปได้ลึกเหมือนกันและแล้วก็รับน้ำหนักได้หลายตันเหมือนกันต่อต้น อันนี้ก็เปิดประตูมาผม ก็ ประชุมกับฝรั่ง ที่ แบบอยากรู้เรื่อง แล้ว ก็เรื่องของ การ เจาะบาดาล ด้วย ว่ากทม ผม แม่งแบบ
ชอบละสิ
เออไม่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 แปลไม่แปลไม่แปล
ชอบละสิ
ชอบอะไรล่ะพี่ ผมอายมาก
เขินนะ
คือผมอะไม่ได้คนตลกเลยนึกออกป่ะ
เขินนะดิ
พี่เฟิร์สไม่ได้ไปเปิดเรื่องแปลเลยบางเรื่องไม่ต้องรู้ใช่แปลแปลเรื่องน่ารักน่ารักบอกว่าเมื่อวานคุยเพื่อนๆเขาแล้วน่ารักดี
그냥 어제 미 팅하고 있다가 그냥 자매 님이 갑자기
อืม
Enter อย่างเดียวเลย
ใช่ enter อย่างเดียว
가 다들 놀 라가지 고.
คือตลกดีตลกดีผมก็คุยผู้ใหญ่ในบางมุมก็อาจจะมีมุมที่ผมแบบว่าต้องนู่นนี่หน่อยอะไรเงี้ยครับผม
แล้วผู้ใหญ่ยังไงคะ
ผู้ใหญ่ก็เดินหนีดิพี่เหมือนผู้ใหญ่เขาเขาเห็นว่าเป็นแบบเขาเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นผู้ใหญ่นั่นแหละเพราะเราก็อายุเยอะกันอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็ประมาณว่ายิ่งพูดฝรั่งฝรั่งเขาจะไม่ค่อยนี่อยู่แล้วแหละแล้วก็ประมาณว่าพอเขาเห็นปุ๊บเขาก็แกล้งทำเป็นเดินไปห่างๆใช่เขาเขาเขาแกล้งทำเป็นเดินไปแบบห่างๆไกลๆเลยอะไรเงี้ยสักแป๊บผมก็บอกว่าขอกลับไปคุยต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ประชุมทีมกันต่อน่ารักน่ารักชาลี
เพราะว่า I miss you ใช่ไหม ตะกร้าไหน
เพื่อนๆคะ ข่าวดีมาแล้ว คูปองมาแล้ว
라왕, 오케이, 라왕.
อืม
รอบนี้ลดมากกว่าเดิมอีกนะคะ จากเมื่อกี้ที่พี่ปูขาย ห้าร้อยยี่สิบ ตอนนี้เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ถ้าหาร สิบสอง
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ